พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 9 มกราคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณแคทรีน อาร์ บีเวอร์ นิวบรันสวิก แคนาดา ในหัวข้อเรื่อง ก้าวเล็กๆแห่งความเชื่อ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมโยชูวาบทที่ 1 ข้อ 3 ถึง 9 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 37 ข้อ 5 จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์ และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ คุณแคทรีน อาร์ บีเวอร์ เป็นพยานว่า
ดิฉันชอบที่จะวางแผนกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ หรือในอีกหลายๆเดือนข้างหน้า ดิฉันมักจะทำพันธกิจกับคนที่รู้จัก แต่เมื่อเร็วๆนี้ ดิฉันรู้สึกว่าพระเจ้าจะนำให้ลองทำสิ่งใหม่ๆ พระเจ้าต้องการให้ดิฉันก้าวออกมาด้วยความเชื่อ แม้ว่าดิฉันรู้ว่าจะต้องออกจากพื้นที่สบาย แต่ดิฉันก็วางใจว่าพระเจ้าจะประทานความเข้มแข็ง และการทรงนำแก่ดิฉัน เพื่อให้ความสามารถทำตามพระประสงค์ของพระองค์ได้ วันนั้นขั้นตอนแห่งความเชื่อของดิฉัน คือการไปเยี่ยมคนที่ดิฉันไม่ค่อยรู้จัก ดิฉันรู้สึกประหม่ามาก แต่ดิฉันวางใจพระเจ้า และออกไปทำพันธกิจ ดิฉันพบว่าผู้หญิงที่มีอายุมากกว่านั้นมีความสง่างาม แต่ก็ดูอ้างว้าง เปล่าเปลี่ยว เรามีเวลาที่ได้พูดคุยกันที่ยอดเยี่ยม ดิฉันรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ได้ไปเยี่ยมเธอ และรู้สึกว่าตัวเองได้รับพระพรจากพระเจ้าผ่านการสนทนานั้น ดิฉันหวังว่าเธอจะรู้สึกเช่นเดียวกัน การเยี่ยมเยียนครั้งนั้น เป็นก้าวแรกของความเชื่อที่ตามมาอีกหลายก้าว เมื่อเรายอมให้พระเจ้านำเราไปสู่ทิศทางใหม่ พระเจ้าจะทรงแสดงให้เราเห็นก้าวเล็กๆ แห่งความเชื่อที่สามารถสร้างโลกแห่งความแตกต่างได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ โดยก้าวเล็กๆ แห่งความเชื่อ ข้าพเจ้าสามารถสร้างโลกให้แตกต่างได้ และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่อยู่อย่างอ้างว้าง ข้าแต่พระเจ้า โปรดนำข้าพระองค์ทั้งหลายไปสู่ก้าวใหม่แห่งความเชื่อ และให้ความกล้าหาญแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อก้าวออกจากพื้นที่สบายเพื่อรับใช้พระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขออธิษฐานตามอย่างที่พระเยซูคริสต์ตรัสสอนว่า ข้าแต่พระบิดา ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ทั้งหลาย ด้วยว่าข้าพระองค์ยกความผิดของทุกคนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ขออย่าทรงนำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ